ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดี ทุกคนนะครับผมผมณนะครับผมมาพบกับผมณนะครับการตามล่าหาปลากระสูบนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่คลองยันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ นี่ก็ผมก็จะมาตกกระสูบด้วยคัน ยู แอล นะครับ ตรงนี้นะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งผมอาจจะพูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับผมก็จะพยายามลองตอนนี้กำลังอยู่ในการทดสอบทำคลิปนะครับผมตอนนี้อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะเป็นคัน ยู แอล นะครับเวทประมาณ หนึ่งสี่ แล้วก็เป็น พี อี ศูนย์จุดสาม นะมาผมมาประกบคู่กับรอก Daiwa Left Lost เอ็กซ์ ที นะครับผมตัวนี้เบอร์ สองพัน นะครับผม แล้วเราก็จะมาดูว่าวันนี้เราจะได้ปลากระสูบหรือไม่นะครับผมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรอชมนะครับว่าอาจจะแห้วก็ได้ และใครที่ดูจนจบอาจจะได้เทคนิคการอ่านหมายด้วยนะครับเพราะว่า ผมอาจจะบอกวิธีการอ่านหมายที่เราอาจจะแบบเจอตามร่องหินตามอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการอ่านหมายด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วใครที่กำลังใครที่กำลังดูอยู่นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์กันได้นะครับติชมกันได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม โอเคครับ เหยื่อที่จะใช้ในตอนนี้นะครับผมก็จะเป็น pencil นะเป็น pencil ของ วี แบ นะครับผมเราจะมาดูนะครับว่าวันนี้เราจะพบเจอตัวไหมครับผม ค่อยๆเคาะเรื่อยๆนะครับ เคาะไปเรื่อยๆนะครับมีตัวน่าจะกัดเลยนะครับ ก็น่าจะ วิธีการตีนะครับผมก็จะเน้นไปช่วงเว้าของน้ำนะครับเป็นที่เหมือนที่พักน้ำนะครับช่วงข้างๆน้ำไหลนะครับผมปลากระสูบเขาจะชอบอยู่แนวประมาณนั้นนะครับ แล้วก็บริเวณหลังหินนะครับที่พักน้ำนะครับ เพราะบางทีเขาไม่ชอบตรงที่น้ำไหลมากนะเขาจะชอบมาหลบอยู่แถวแบบพวกหลังหินประมาณบริเวณนี้ครับ ถ้ามีตัวเขาจะขึ้นกัดเลยนะครับ ค่อยๆเคาะเรื่อยๆนะครับ โดดนะครับ นั่นแหละครับผมเราค่อยๆติดตามเที่ยวเรื่อยๆนะครับ นี่ก็สูบเล็กนะครับ ตัวนี้กัดเป็นสปูล สองจุดห้า กรัมนะครับ เป็นกระสูบตัวเล็กนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับผม กัดเข้าเต็มๆเลยนะครับตาเบ็ดอันนี้เราก็จะปล่อยไปนะครับ โอเคครับ หนึ่งแต้มนะครับผม กระสูบมันจะชอบอยู่ตามบริเวณที่ว่าหลบหลบน้ำไหลนะครับผม ถึงเขาอาจจะดูเหมือนอยู่น้ำไหลแรงนะครับแต่เขาจะอยู่หลบข้างๆนะครับผม เราค่อยๆกรอเรื่อยๆนะครับ ต้องค่อยๆเดินนะครับบริเวณแล้วก็ หินลื่นนะครับ โดนนะครับผมทุกคน โดนนะครับนี่น่าน่าจะใหญ่อยู่นะ โอเคนะครับผมต้องค่อยๆเล่นนะครับเพราะว่า พี อี เล็กมากเลยนะครับ ไม่มาเลยนะครับผม ไม่รู้เขาลงตรงไหนนะครับ อาจจะพาติดอยู่บ้างก็ได้นะครับผม กลัวเขาเข้าร่องหินนะครับ ค่อยๆตึงสายไว้นะครับ น้ำก็ ลึกอยู่นะครับผมเดี๋ยวอุปกรณ์เปียกนะครับ ผมว่าแล้วบริเวณนี้ต้องมีตัวนะครับผม เดี๋ยวกระเป๋าเปียกนะครับ ต้องถอดกระเป๋าออกตั้งก่อนนะครับ โอเคนะครับผม ต้องลงไปลุ้นดูนะครับ เหยื่อขาดนะครับทุกคน ต้องเดินกลับนะครับ โอ้กิ๊บง้างนะครับ เสียดายมากเลยครับ เมื่อกี้เราเสียพลทหารไปหนึ่งนายแล้วนะครับ เสียดายมากเลยนะครับผม มันวิ่งติดหินนะครับผม แล้วก็ขาดด้วยนะครับ ไซส์น่าจะใหญ่อยู่นะครับ ไหลนะครับ เอาใหม่ โดนนะครับ กระสูบนะครับผม โอเค สุดเล็กนะครับตัวนี้ โดนแต่ตัวเล็กนะครับ ตัวใหญ่ไม่ได้นะครับ <laughs> กัดเป็น popper นะครับผม สามจุดห้าเซนนะครับผม นี้ติดเหงือกข้างๆเลยนะครับผม นี่นะครับผม สวยงามนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อกี้หมายเมื่อกี้นะครับผมโดนไปสามตัวนะครับแล้วก็ โดนไปสามตัว โดนได้สองนะครับผมแล้วก็หลุดไปตัวหนึ่งครับตัวใหญ่นะครับข้างบนเข้าไปเสียดายมากนะครับบอสนะตอนนี้เราก็จะย้ายหมายมาใหม่นะครับผม บริเวณหมายก็จะประมาณนี้นะครับเป็นหาดทรายนะครับแล้วก็เป็นหัวเชี่ยวน้ำไหลนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้อีก อีกไหมนะครับผม ห้อยคอไว้นะครับ จะเน้นเป็นตรงหัวเชี่ยวนะครับผมเผื่อปลาเขาจะวิ่งอยู่นะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ เราก็จะขยับมาข้างล่างนะครับ มีเราตีข้างบนนะครับพอดี หาฝูง เพื่อนๆมันไม่เจอนะครับผมเดี๋ยวข้างล่างดูนะครับ เจอก็ได้นะครับ ก็ยังคงใช้ป๊อปเหมือนเดิมนะครับผม ขี้เกียจเปลี่ยนเหยื่อนะครับลองดู น้ำค่อนข้างแรงเลยนะครับ ทุกคน แต่ยังค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับเราอาจจะเจอไซส์ก็ได้ สรุปวันนี้เราไม่แห้วนะครับผม จะเป็นน้ำนิ่งนะครับ อุ้ยปลาปลาโดด ที่ไม่รู้ปลาอะไรโดดกินนะครับเราไม่ติดนะครับ ขอไหมครับ หลุดนะครับเมื่อกี้ ว่าแล้วมันต้องมีตัวนะครับแถวนี้ หายไปเลยนะครับสงสัยหลุดนะครับตรงนี้ ตัวใหญ่อยู่นะ ไม่รู้ปลาอะไรนะก็น่าจะเป็นกระสูบนะครับผม หายไปไหนละ โดดนะครับทุกคน โดดจนได้นะครับ โอ้เป็น ช่อนหัวแหลมนะครับ เหยี่ยวมาแล้วนะครับ ขาดนะครับ โอ้โห ดูนะครับผมรอยฟันเลย เสียดายมากเลยครับไซส์ใหญ่ด้วย โอ้เสียดายเลยนะครับ โดนนะครับทุกคน โดนนะครับ ตัวโตอยู่นะครับผมตัวนี้ นะครับ โอ้ไซส์สวยมากเลยครับผมทุกคน โอเคนะครับ หลักเข้าฝั่งนะครับ gripper ก่อนนะครับผม เข้าฝั่งเลยนะครับผมสีใสสวยมากเลยนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้โหเกือบ เกือบมีโลนะครับผมทุกคน นะครับกัดเป็น popper นะครับตัวเล็กๆนะครับไม่เข้าปากนะครับเข้าข้างแก้มเลยนะครับผม ง้างพอดีเลยนะครับผมตาเบ็ด โอเคนะครับผมไซส์ใหญ่นะครับ แต้มตัวที่สี่นะครับที่กัดแล้วนะครับผมตัวนี้ โอเคเราก็จะเก็บกันนะครับ